สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกจากบริษัท Ourgreenfish นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัปเดต Product Feature ใหม่ๆ ใน LINE CRM กันนะครับ ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับมี Product Feature ไหนที่อัปเดตใหม่กันบ้างนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ฟีเจอร์แรกนะครับก็คือฟีเจอร์ของ File Storage นะครับหรือว่าฟีเจอร์ที่จัดเก็บข้อมูลรูปภาพนะครับบนระบบ Littlehelp ของเรานะครับผม ก็คือตอนนี้ Littlehelp เขาได้ออกแบบฟีเจอร์นะครับสำหรับการรองรับการฝากรูปภาพบน Littlehelp Account ของเรานะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเอารูปเนี้ยไปฝากไว้บนเว็บไซต์หนึ่งแต่ว่าเราไม่มีเว็บไซต์เนี่ย ตอนนี้เราสามารถใช้ฟีเจอร์ File Storage บน Littlehelp นะครับ มาช่วยในการให้เราเอารูปมาฝาก แล้วก็ออกเป็น ยู อาร์ แอล นะครับ หลังหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถนำลิงก์ ยู อาร์ แอล รูปอันนั้นนะครับ ไปใช้งานต่อได้ อย่างเช่นเราจะเอาไปใช้ Broadcast เอาไปใช้ออกแบบรูปใน LINE Bot Designer แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนฟีเจอร์ถัดมาคือฟีเจอร์ Share Location Message นะครับ หรือว่าการแสดงข้อมูลการแชร์ Location นะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะครับ เวลามีลูกค้าแชร์ Location มานะครับ เราจะไม่เห็น Location ที่เขาแชร์มาเลย เราจะเห็นแค่เป็น Message แต่ว่าทีเนี้ยเราสามารถเห็น Location ข้อมูล Location ของเขานะครับ ที่เขาแชร์เข้ามาเนี่ยบนแชท Littlehelp แล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะทำให้เราสามารถรู้ข้อมูลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะแบบธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกจะต้อง on-site หรืออะไรแบบนี้ครับผม เราก็จะรู้สถานที่ที่ลูกค้าต้องการจะให้เราไปหาหรือไป on-site นะครับผม ส่วนฟีเจอร์ถัดมานะครับ ก็คือฟีเจอร์ Mark as spam นะครับ หรือว่าการปรับให้แชทคนนั้นๆนะครับ กลายเป็นสแปมไปนะครับผมกรณีนี้เนี่ยจะใช้กับกรณีที่เรานะครับมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่อาจจะแชทมาโฆษณาคือไม่ได้ต้องการจะทำการตลาดหรือว่าติดต่อค้าขายอะไรกับเรานะครับ เพียงแต่ว่าเขาต้องการจะเอ่อมาโฆษณาให้บริษัทเรานะครับ ผมว่าเออเขามีสินค้าตัวนู้นตัวนี้ซึ่งเราเนี่ยไม่อยากรู้สินค้าอะไรของเขาเลยครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Mark as spam นะครับ ก็คือกด spam แชทลูกค้าที่อาจจะเข้ามาก่อกวน หรือว่าโฆษณาสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ ไปได้นะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปที่ HubSpot แล้วก็ไปลบ Contact เขานะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังวิดีโอ การอัปเดต Product Feature ใหม่ๆ บน LINE CRM กันนะครับผมว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะครับผม และหลังจากนี้เนี่ยถ้ามีท่านใดมีคำถามสงสัยต้องการจะสอบถามเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ นี้ แล้วก็ถามเข้ามาใน ไลน์ ได้นะครับผม หรือว่าจะโทรเข้ากลุ่ม Onboard ที่เราใช้บริการอยู่นะครับเดี๋ยวโทรทางเบอร์ Ourgreenfish เลยก็ได้นะครับผม แล้ววันนี้อิดขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ